หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ รักกตัญญูพ่อแม่หัวใจ สี่มุ่งไปเราเรียนเรียนวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมชาติบัญชา หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงสุขได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็งทางกายใจ สิบสองใครคิดอะไรให้ส่วนรวม
เรียนผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวชัญญานุชที่เป็นสุขตัวแทนของเด็กดีโรงเรียนกีฬาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันลงคะแนนเสียง ดิฉันก็สัญญาว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งด้านการเรียน การฝึกซ้อมและพฤติกรรม ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เลือกผมเป็นเด็กดีประจำปี ผมจะทำตัวให้ดีตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน ขอบคุณครับ